สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคำว่านกในภาษาจีนค่ะ คำว่านกนะคะ ในภาษาจีนเราจะเรียกกันว่าเหนียว เหนียว และสำหรับประโยคง่ายๆที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ก็คือ小鸟唱歌很好听小鸟唱歌很好听小鸟ก็คือนกน้อยนั่นเองนะคะ唱歌ก็คือร้องเพลงค่ะ很好听ไพเราะมากนั่นเองนะคะ รวมกันทั้งประโยคค่ะ小鸟唱歌很好听นกน้อยร้องเพลงได้ไพเราะมากนั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนิดิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ再见。